สวัสดีค่ะ Privacy Talk with Mayuree นะคะ วันนี้ 27 มกราคมค่ะ เป็นวันสำคัญของโลกใบหนึ่งของโลกใบนี้เลยนะคะ เราเรียกว่าวัน Holocaust Day นะคะ Holocaust ก็คือวันรำลึกถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวค่ะ แล้วทำไมมันถึงต้องเป็นวันสำคัญขนาดนี้นะคะถ้าใครเรียนประวัติศาสตร์มาแล้วนะคะ ขออนุญาตย้ำประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่พูดนี่คือประวัติศาสตร์นะคะ ไม่ใช่พูดมาเพื่อให้ไม่ชอบกันระหว่างประเทศนะคะ อย่าดราม่าเรื่องประเทศนะคะ ตอนสมัยสงครามโลกครั้งที่2อะค่ะ ตอนนั้นอดอล์ฟฮิตเลอร์นะคะ ผู้นำเยอรมันนะคะ ขึ้นเป็นผู้นำแล้วเขาเป็นคนที่มีอคติต่อเชื้อสายอื่นที่ไม่ใช่เชื้อสายเยอรมัน เช่นยิว สลาฟ โรมาเนีย เนี้ยค่ะ เขาจะไม่ชอบ เขาจะชอบคนที่เป็นเยอรมัน pure เลย pure blood เลยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยออกกฎหมายตัวหนึ่งออกมานะคะ คนที่เป็นเชื้อสายเยอรมัน 100% ก็จะได้สิทธิพิเศษไปนะคะ แต่ถ้าคนที่เป็นเชื้อสายอื่นโดยเฉพาะเชื้อสายยิวนะคะ อาจจะเป็นอคติหรือความกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เวลาเขาเจอคนที่มีเชื้อสายยิวอะค่ะ เขาก็จะ เอามาแล้วเอาเก็บไว้ในค่ายกักกันนะคะ วิธีไปตรวจสอบของเขาก็คือ ก็จะมีอีกคนหนึ่งที่เป็นตัวละครสำคัญชื่อหมอโจเซฟนะคะ อันนี้เขาก็จะไปดูในเรื่องของ ลักษณะของพันธุกรรมหรือไปดูในลักษณะว่าถ้าไม่ใช่เยอรมัน 100% อาจจะมีพ่อแม่เป็นเชื้อสายอื่นนะคะทำให้คนที่เกิดมาเนี่ยไม่ใช่เยอรมัน 100% อาจจะมีเชื้อสายยิวเกิดขึ้นนะคะ หรือพูดภาษานะคะ อย่างเงี้ยเขาก็จะไปเก็บข้อมูลเหล่านี้มา แล้วพอเขารู้ว่าใครที่มีเชื้อสายยิวอะค่ะ เขาก็จะเอาเข้าสู่ค่ายกักกันนะคะ ค่ายกักกันที่มีชื่อเสียงมากๆเลยคืออัลบริชอยู่ในโปแลนด์นะคะ ทีนี้เวลาที่เขาเอามาเข้าค่ายกักกันแล้วก็ทำยังไงบ้างนะคะ ส่วนที่1คือใช้แรงงานหนักมากโหดมากนะคะ แล้วก็พอเริ่มร่างกายไม่ไหวนะคะ ทางหมอโจเซฟเนี่ยก็เอามาใช้เป็นคล้ายๆหนูทดลองอะค่ะ ใช้ร่างกายมนุษย์ใช้คนที่ เป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ไปในการทดลองเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์ ซึ่งมันผิดในเรื่องของจริยธรรมทางการแพทย์นะคะ สมัยก่อนอาจจะไม่มีเรื่องจริยธรรมการแพทย์เนาะ เสร็จแล้ว ก็จะผลักดันไปไว้อีกห้องหนึ่ง อันนี้ห้องสำคัญเลย เรียกว่าห้องลมแก๊สนะคะ เนี่ยแหละค่ะคือห้องที่เอาไว้ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นะคะ ในห้องลมแก๊สเขาจะผลักคนเข้าไปนะคะ แล้วก็ลมแก๊สทำให้เสียชีวิตไปนะคะ ในเหตุการณ์นั้นมีคนที่เชื้อสายยิวอะค่ะเสียชีวิตไปถึง 6 ล้านคนนะคะ ก็เลยเป็นวันสำคัญในวันนี้นะคะ แล้วทำไมต้องเป็น 27 มกราอ่ะ มันคือวันที่อดอล์ฟฮิตเลอร์แพ้สงครามนะคะ ฝ่ายอักษะเข้าไปได้นะคะ แล้วไปปลดปล่อยนะคะ คนที่อยู่ในค่ายกักกันนะคะ ในโปแลนด์นะคะ อันนั้นเป็นค่ายใหญ่มากนะคะ ทำให้เป็นอิสรภาพขึ้นมานะคะ เขาก็เลยคิดว่าวันที่ 27 มกราเนี่ยค่ะ ของทุกปีนะคะ เป็นวันรำลึกถึงการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวนะคะ จริงๆในเรื่องของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตัวนี้ค่ะ มันเป็นการอคติระหว่างเชื้อชาตินะคะ พอไปรู้แล้วนำไปสู่การเลือกปฏิบัติ รู้แล้วนำไปสู่การทำบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งทำให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ลักษณะของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หรือจีโนไซด์เนี่ยค่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นที่เยอรมันที่เดียวนะคะ จริงๆมันมีหลายพื้นที่ที่เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ในโลกใบนี้นะคะ ไม่รู้ประเทศไทยเป็นหรือเปล่านะ แต่ประเทศไทยน่าจะไม่ได้อยู่ในค่ายนี้เนาะ ในจีนก็มีนะคะเรื่องเกี่ยวกับการต่อสู้สู้รบกันในหลายพื้นที่แล้วก็ฆ่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะน่าจะจูหลงเอ๋อหรือสักอย่างหนึ่งนะคะเสร็จแล้วก็ในหลาย ๆ ประเทศก็มีนะคะรวมทั้งประเทศข้างบ้านเรานะคะที่ประเทศกัมพูชานะคะก็มีการฆ่าล้างกันเองนะคะเราเคยได้ยินไหมเรื่องเกี่ยวกับเขมรสามฝ่ายนะคะก็จะมีการอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกันนะคะพอรู้ว่าเป็นอีกฝ่ายหนึ่งพอรู้ว่าเชื้อสายหรือเชื้อชาติไม่เหมือนตัวเองนะคะก็ไปอคติใส่นะคะก็ทำให้เกิดการเลือกปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นทำไมกฎหมายสากลนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของสหประชาชาติไม่ว่าจะเป็นกฎหมายสิทธิมนุษยชนนะคะรวมถึงกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในสหภาพยุโรปหรือ GDPR นะคะเขียนอยู่ใน Article ที่ 9 PDPA ไทยนะคะกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลไทยนะคะเขียนอยู่ใน Article ที่ 26 นะคะถึงเอาเรื่องเชื้อชาติมาเป็นสาระสำคัญนะคะว่าถ้าไม่มีความจำเป็นไม่ต้องเก็บมาถ้าจะเก็บรวบรวมใช้ต้องขอความยินยอมเว้นแต่มีข้อยกเว้นที่สามารถทำได้นะคะซึ่งมันก็เลยกลายเป็นเรื่องสำคัญที่ว่าทำไมถึงไม่อยากให้เก็บเรื่องเกี่ยวกับเชื้อชาตินะคะนี่คือที่มาที่ไปของประวัติศาสตร์แล้วนำมาซึ่งการทำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะคะอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีอีกวันสำคัญหนึ่งเราเรียกว่า Privacy Day นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อนะคะว่าอ่ะวันนี้วัน Holocaust Day 28 จะเป็นวัน Privacy Day นะคะ ก็ถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์นะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ